Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวโค้ชมาเซอร์ฝีมือดีผู้ไม่เคยเป็นนักบอลมาก่อนโธมัสแฟรงค์ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของน้องใหม่เบร้นฟอร์ดนะครับต้องยกความดีความชอบและชื่นชมผลงานของกุนซือมาเซอร์อย่างโธมัสแฟรงค์กุนซือชาวเดนมาร์กที่นำทัพเบร้นฟอร์ดทีมนี้ทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับตอนนี้ครับน้องใหม่ทีมนี้อยู่ที่เจ็ดของตารางนะครับชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นผลงานเด่นๆนี่ก็คือนัดเปิดฤดูกาลครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สองศูนย์ แล้วก็ชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง เสมอกับลิเวอร์พูล สามสาม เกมนี้เนี่ยโอ้โหฮือกันสุดๆเลยนะครับและที่แพ้ไปหนึ่งเกมนี่คือแพ้ต่อไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปศูนย์ต่อหนึ่งเท่านั้นครับ แต่ว่าเกมต่อไปครับถือว่าเป็นการวัดเบร้นฟอร์ดนะครับว่าเจ๋งจริงหรือเปล่าเพราะพวกเขาเนี่ยจะต้องเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างเชลซีที่เบร้นฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมและก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกด้วยนะครับในคู่คู่นี้และวันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับโธมัสแฟรงค์คนนี้กันครับ เขาเกิดเมื่อ เก้า ตุลาคมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ครับปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเขาเกิดที่เมืองเฟเดริกสวาร์กนะครับก็เป็นเมืองอยู่ในเดนมาร์กนั่นแหละครับแล้วก็ตามปกติของโค้ชส่วนใหญ่ครับนักเป็นนักบอลมาก่อนใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยก็เคยเล่นบอลนอกลีกก็บ้างทีมเล็กๆมาบ้างแต่โค้ชคนนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่เคยเป็นนักบอลมาก่อนเคยแต่แบบว่าเตะเล่นๆกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นคือใจเนี่ยอยากเป็นนักบอลแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นครับ เดิมทีนักแฟรงค์เนี่ยเล่นในระดับสมัครเล่นให้กับเฟเดริกสวัก บี เค ครับทีมในท้องถิ่นแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ได้แต่ซ้อมแล้วก็ไม่ลงเล่นสักเท่าไหร่นะครับก็คือแบบไม่ได้แบบว่าเอาจริงเอาจังอะไรคืออย่างที่บอกเลยครับว่าเกือบจะเป็นนักบอลแต่ก็ไม่ได้เป็นเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นแหละครับแต่เจ้าตัวตัดสินใจยุติความคิดในการเป็นนักบอลและก็มุ่งมั่นในการเป็นกุนซือแทนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากการเป็นโค้ชรุ่น ยู แปด และก็รุ่น ยู สิบสอง ของเฟเดริกสวักทีมบ้านเกิดนั่นแหละครับแล้วก็สี่ปีหลังจากนั้นมาครับเขาก็เริ่มทำงานเป็นกุนซือกับทีมเยาวชนของเฟลิกซ์วากแล้วแฟรงค์เนี่ยก็จบการศึกษาด้านวิชาพละศึกษาจากสถาบันในกรุงโคเปนเฮเกนในเมืองหลวงของประเทศที่ประเทศเดนมาร์กเลยครับซึ่งหลังจากนั้นมานะครับเขาเนี่ยก็เป็นร่ำเรียนด้านจิตวิทยาการกีฬาที่สถาบันเดียวกันระหว่างปี สองพันสอง ถึง สองพันห้า สาม ปีเต็มๆต่อไปนะครับโดยเขานะครับมีมอร์เทนโอเซนครับอดีตกุนซือทีมชาติเดนมาร์กเนี่ย ตัวนี้เป็นไอดอลของเขาเลยนะครับซึ่งโอเซนเนี่ยคุมเดนมาร์กมาอยู่ในช่วงประมาณสัก สองพันถึงสองพันสิบห้า ครับเป็นไอดอลในการคุมทีมโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าแฟรงค์คนนี้เนี่ยเคยร่วมงานกับโอเซนมาในทัพโคนมระหว่างปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสาม นั่นแหละครับผมและแฟรงค์คนนี้ครับพยายามเรียนรู้ดูทุกสิ่งทุกอย่างจากโค้ชคนนี้เต็มตัวและเขาคนนี้ครับเริ่มงานสายผู้จัดการทีมตั้งแต่ปี สองพันแปด และก็เริ่มรับงานคุมทีมชาติเดนมาร์กรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และก็ปี สองพันสิบสาม ครับตัดสินใจหาความท้าทายในการคุมทีมบรอนบี้ทีมดังในลีกของเดนมาร์กบ้านเกิดนั่นแหละครับ โดยดังนั้นครับไปคุมบรอนบี้มานะครับในการสู้ศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาผลงานก็ถือว่าในระดับดีใช้ได้ครับพาบรอนบี้เนี่ยจบที่สามและก็ที่สี่นะครับในปีสองพันสิบสี่และก็สองพันสิบห้า สองฤดูกาลติดต่อกันและก็ได้สิทธิ์ไปเตะในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกได้อีกด้วยนะครับแต่น่าเสียดายครับที่แฟรงค์เนี่ยไม่เคยพาทีมไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มได้เลยนะครับก่อนจะตัดสินครับและก็ลาออกด้วยตัวเองเพื่อเดินตามหาความฝันหาความท้าทายใหม่ในปี สองพันสิบหก กับเบรนท์ฟอร์ดในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเขาเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยของดีนสมิธครับซึ่งดีนสมิธคนนี้เนี่ยปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่านั่นแหละครับผมในด้านของแฟรงค์คนนี้ครับเป็นผู้ช่วยกับดีนสมิธเนี่ยไปสองปีครับแล้วก็พอมาถึงในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมในปี สองพันสิบแปด นั้นเขาเนี่ยทำทีมต่อจากดีนสมิธซึ่งดีนสมิธนะครับผมก็ย้ายไปคุมแอสตันวิลล่าและเขาคนนี้มาคุมเบรนท์ฟอร์ดและก็ต้องเจอกับความยากลำบากอย่างมากฐานะกุนซืออย่างแท้จริงอย่างจริงจังในเกาะอังกฤษครับโดยนั่นของแฟรงค์นะครับยึดมั่นในระบบ สาม สี่ สาม เป็นหลักเลยนะครับเขาเนี่ยชอบแผนหลังสามมากๆแต่ว่าการคุมทีมสิบเกมแรกเนี่ยพาเบรนท์ฟอร์ดทีมนี้เก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมถ้วนๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับแฟรงค์เนี่ยก็พาทีมนี้กลับมาได้แล้วก็พาเบรนท์ฟอร์ดจบที่สิบเอ็ดของตารางนิวโมเปครับซัดไปถึง ยี่สิบห้า ประตูเซอร์จี้คานอสครับอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยยิงไปเจ็ดประตูออลิวัตกินทำไปสิบประตูซาอิดเบลามาทำไปสิบประตูครับแล้วก็ปีต่อมาโทมัสแฟรงค์ครับทำทีมเต็มตัวและในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เริ่มคุ้นมือแล้วก็ชินกับการเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวในเกาะอังกฤษแล้วนะครับผมและเบรนท์ฟอร์ดนี่ครับภายใต้การนำทีมของโทมัสแฟรงค์นั้นเป็นที่ทำประตูได้มากที่สุดในลีกเลยนะครับจำนวนถึง แปดสิบ ประตูภายในหนึ่งฤดูกาลแต่น่าเสียดายครับที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถขึ้นชั้นโดยอัตโนมัติได้นะครับจบที่สามแล้วก็ต้องมาเล่นรอบเพลย์ออฟครับแล้วก็ไปถึงรอบชิงในรอบเพลย์ออฟก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะแพ้ฟูลแลมของสกอตต์พาร์เกอร์ไปหนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าที่เด็ดของโจไบรอันไปสองประตูครับนาทีที่หนึ่งร้อยห้าแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ดน่าเสียดายเป็นอย่างมากครับการเข้าชิงเพลย์ออฟของเบรนท์ฟอร์ดตอนนั้นแพ้ไปได้นะครับผมทำให้ต้องอกหักลงไปครับแล้วก็มาถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจะจบลงไปแฟรงค์เนี่ยคุมทีมลงเล่นครบหนึ่งร้อยนัดนะครับแล้วก็ถูกส่งชื่อเข้าชิงรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมสาขาต่างๆมากมายหนึ่งในนั้นครับคือ London Football Award Manager of the Year ในปี สองพันยี่สิบ ในปีก่อนเนื่องจากฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดที่ร้อนแรงนั้นเกาะกลุ่มหัวตารางทั้งฤดูกาลนะครับด้วยการยิงไปถึง เจ็ดสิบเก้า ประตูยิงเยอะที่สุดในลีกเป็นปีที่สองที่ต่อกันภายใต้การนำทัพของโทมัสแฟรงค์คนนี้และเสียเพียงแค่ สี่สิบสอง ประตูเท่านั้นเสียน้อยเป็นอันดับสี่ของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับมีอีวานโทนี่ครับศูนย์หน้าคนนี้ซัดไปถึง สามสิบสาม ประตู ซึ่งโทนี่คนนี้ครับโทมัสแฟรงค์เนี่ยซื้อมาจากปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดนะครับเล่นโคตรคุ้มเลยครับผม add-on รวมทั้งหมดเนี่ยสิบล้านปอนด์แต่เล่นคุ้มค่าตัวเป็นอย่างมากนะครับผมและโทมัสแฟรงค์ครับก็มีการเล่นแผน สาม ห้า สอง ได้เป็นอย่างดีครับเขาทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและพอมาถึงซีซั่นนี้ครับเขาเนี่ยสามารถขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เพราะว่าในรอบชิงเพลย์ออฟเนี่ยเอาชนะสวอนซีมาได้นะครับผมและพอขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยเก่งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็เป็นสมาน้อยอีกแต่สุดท้ายครับผลงานก็ว้าวชนะอาร์เซนอลแต่เกมแรกและตอนนี้แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมกุนซือเดนมาร์กคนนี้ได้รับเครดิตไปเต็มๆครับจากนี้ต้องมารอดูครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับเดวิดรายานายทวารคนนี้หรือว่าจะเป็นนอกาดคานอสเอมบูเอโมอีวานโทนี่หรือว่าเป็นอาเยอร์จะประคองทีมนี้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนแต่ที่แน่นอนเลยครับผมจากพักเบรกทีมชาติมาลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับเชลซีเล่นในบ้านจะเป็นอย่างไรรอติดตามชมแล้วกันแต่ต้องบอกว่าไม่หมูอย่างแน่นอนครับลูกตั้งเตะมีสูตรเยอะแยะมากมายเชื่อว่าเชลซีได้หัวหมุนอย่างแน่นอนภายใต้การทัพของโทมัสแฟรงค์คนนี้ครับเรื่องเด็ดจัดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ